เดือดบนเวทีลั่นอายแทนพ่อแม่ เปิดบ้านปูพงษ์สิทธิ์ เจ้าพ่อเพื่อชีวิตอันดับ 1 ไม่ตกยุค กินอยู่ง่ายแม้ดังไกลทั่วโลก เจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิตอันดับ 1 ของเมืองไทยอย่างปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ นักร้องนักดนตรีที่สร้างสรรค์และถ่ายทอดบทเพลงออกมาจากจิตวิญญาณ ส่งผลให้ทุกเพลงดังไกลทั่วประเทศและทั่วโลก ซึ่งไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะปูพงษ์สิทธิ์ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตมาแล้ว ทุกจังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงต่างประเทศอย่างยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น ล่าสุดกลายเป็นคลิปที่ถูกแฟนๆ แชร์กันเป็นจำนวนมากกับวินาทีเดือด ของศิลปินเพลงเพื่อชีวิตปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ หลังมาทำการแสดงที่งานลอยกระทงณสนามรด.เชียงราย แต่เจอเข้ากับเหตุการณ์ที่ปล่อยผ่านไปไม่ได้ จนอารมณ์ขึ้นระหว่างอยู่บนเวที โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจาก จู่ๆมีวัยรุ่นปะทะคารมกันหน้าเวที ทั้งมีการขว้างปาสิ่งของใส่กันขณะที่ปูพงษ์สิทธิ์เล่นดนตรีอยู่จนปูพงษ์สิทธิ์ต้องประกาศลั่นกลางเวที ยุติการแสดงชั่วขณะพร้อมทั้งสั่งสอนวัยรุ่นที่ก่อเหตุชุดใหญ่เรียกได้ว่าเป็นไอดอลเพื่อชีวิตของหลายๆคนเลยสำหรับปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ เป็นคุณพ่อและคุณสามีที่น่ารักแบบ Family Man มักจะให้เวลากับครอบครัวอยู่เสมอดูง่ายๆเลยจากการขยัน พาครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้านบางวันก็ไปทานขนมกันบ้าง มีกิจกรรมวันว่างกับลูกๆใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่ความสุขมาเต็มเปี่ยมจริงๆ วันว่างๆของผู้ชายที่ชื่อว่าปูพงษ์สิทธิ์ก็ใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป หยิบหนังสือพิมพ์มาอ่าน เล่นกับน้องหมา ช่วงนี้เห็นมีเริ่มวิ่งออกกำลังกาย ส่วนคนดนตรีจะขาดการซ้อมไปไม่ได้เลยตารางชีวิตในแต่ละวัน ส่วนหนึ่งปูพงษ์สิทธิ์ก็จะต้องแบ่งเวลาไปซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆในวง มีแต่งเพลงใหม่ๆบ้างอยู่ง่ายกินง่ายแบบนี้ได้ใจคนเพื่อชีวิต ปูพงษ์สิทธิ์เผยว่าเพลงเพื่อชีวิตมันเป็นการเล่าเรื่องของสังคม ในเวลานั้นและยุคนั้น แต่ตัวศิลปินก็สามารถที่จะทำดนตรี ให้เดินทางเจาะด้วยวิธีไหน ภาษาแบบไหนเล่าเรื่องอย่างไรให้เข้าถึงผู้ฟังในแต่ละยุค ซึ่งในจุดนี้จะขึ้นอยู่กับศิลปินแต่ละคน ถ่ายทอดออกมาในแนวทางของตัวเอง โดยส่วนตัวแล้วชอบเพลงเพื่อชีวิตมาตั้งแต่ต้น อยากเจอผู้คนเอาเพลงไปให้เขาฟัง เพื่อให้เขารู้ว่าเรากำลังเล่าเรื่องอะไร ผมพยายามเล่นเพลงใหม่ๆที่ไม่ต้องฮิตก็ได้ และในทุกวันนี้ผมเป็นคนที่จะไม่ทำให้ตัวเองตกยุคตกสมัยแม้กระทั่งความคิดที่เราจำเป็นจะต้องอยู่กับคนรุ่นใหม่ให้ได้ อาจถูกมองเป็นของเก่า เพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องพยายามเข้าใจและหาวิธีใหม่ๆ ว่าจะนำเสนองานของคนรุ่นเรายังไงให้เขาเปิดใจและประทับใจ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ